ฉันลืมถ่ายรูปกาแฟลาเต้ที่ฉันสั่งจากคุณโรมิไปซะสนิทเลย ตอนนั้นฉันกำลังจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู และฉันก็นึกขึ้นได้ว่าฉันไม่มีอะไรอัปเดตในบล็อกของฉันหรือว่าในอินสตาแกรมมานานแล้ว มันอาจจะไม่ใช่เรื่องน่าสนุกอะไร ฉันกำลังปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมาจากบอสอยู่ หัวหน้าให้ฉันมาสืบเรื่องของร้านกาแฟฝั่งตรงข้ามที่เป็นคู่แข่งของฉันน่ะ ฉันกำลังจะถ่ายรูปที่กาแฟของเธอเพื่อเก็บภาพเอาไว้ แต่ตอนนั้นเองคุณโรมิก็หันกลับมาหลังจากที่เธอเพิ่งคุยกับลูกค้า ฉันเห็นว่าลูกค้าผู้หญิงคนนั้นน่ะขอเบอร์โทรศัพท์เธอด้วย ฉันอึ้งไปเลยและฉันก็สะดุ้งตกใจตอนที่คุณโรมิจู่ๆก็เดินเข้ามาใกล้ฉัน ฉันทำตัวมีพิรุธออกไปแล้วสิ เอ๊ะ นี่ฉันทำให้คุณตกใจกลัวหรือเปล่าคะ คุณจูริ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ นี่คุณกำลังจะ หรือว่าฉันน่ะมาขัดความคิดคุณเหรอคะ ฉันมาขัดจังหวะอะไรคุณหรือเปล่าเนี่ย คุณกำลังคิดอะไรอยู่งั้นเหรอ คือไม่มีอะไรหรอกค่ะ คือว่าฉันเห็นคุณกำลังคุยกับลูกค้า ฉันก็เลยแค่ทำเรื่องส่วนตัวของฉันเท่านั้นเองค่ะ ไม่มีอะไร แค่โทรศัพท์อะไรแบบนี้ค่ะ จากนั้นฉันก็เห็นว่าในมือของเธอนั้นถือบางอย่างอยู่ แต่ตอนแรกนั้นฉันยังไม่ได้ใส่ใจที่จะมองมัน นี่เมื่อกี้คุณแอบดูฉันกับลูกค้าเหรอคะ หรือว่าคุณจะสนใจ คือว่า แล้วเธอก็ชูเจ้าสิ่งนั้นที่เธอถืออยู่ไปในอากาศ คล้ายกับว่าฉันน่ะเป็นแมวของเล่นของเธอ ที่เจ้าของกำลังโบกมือไปมา คือลูกค้าฉันเพิ่งขอเบอร์ฉันนะคะ ฉันก็เลยเพิ่งไปให้เบอร์ลูกค้าคนตะกี้เขามาเนี่ย หรือว่าคุณเองก็อยากจะได้เบอร์ของฉันเหมือนกันนะคะ ฉันตกใจไม่ได้เธอจะพูดเรื่องนี้ นี่บอสไม่ได้ให้ฉันมาทำสิ่งเหล่านี้ในร้านของเธอนี่นา มันไม่ได้อยู่ในแผนการที่ฉันคิดเอาไว้เลยอ่ะ ฉันไม่นึกว่าลูกค้าจะทำอย่างนั้นจริงๆตอนที่เข้ามาที่ร้านกาแฟนี้ เปล่าค่ะ ฉันไม่ได้จะขอเบอร์คุณนะคะ อะไรกันน่ะ ทั้งๆที่น่ารักออกขนาดนี้ เธอพูดเพราะกับฉันจนฉันแปลกใจมาก นี่เราทำอาชีพเดียวกันแต่เราปฏิบัติกับลูกค้าไม่ได้เหมือนกันอย่างนั้นเหรอ ขอโทษนะคะ คือฉันไม่ได้ดูน่ารักอะไรหรอก ฉันดูธรรมดามากๆเลย ไม่ใช่เรื่องไงล่ะคะ คุณโรมิ ฉันแน่ใจว่าคนอื่นจะไม่เห็นด้วยที่คุณพูดเมื่อกี้อะค่ะ รวมถึงฉันเองก็ด้วย ฉันว่าคุณน่ารักจะตาย เลือดฉันขึ้นหน้าเลย ฉันหน้าแดงตอนที่ได้รับคำชมและพยายามจะเปลี่ยนเรื่อง เออจริงสิคะฉันไม่ได้ตอบแทนคุณเลยอะค่ะที่คุณช่วยฉันเอาไว้วันนั้น ที่ถนนที่ฉันเกือบจะถูกรถชน ถ้าคุณไม่ได้ช่วยฉันเอาไว้ ฉันคงจะไม่มีชีวิตมาอยู่ต่อหน้าคุณตรงนี้แล้วล่ะค่ะ ในตอนนั้นดวงตาที่สีเหมือนกาแฟลาเต้ของคุณโรมิ ก็จ้องมองมาที่ฉัน และมองมาที่แก้วกาแฟลาเต้ที่ฉันกำลังดื่มอยู่ และฉันก็เห็นว่าในมือเธอนั้นมีกระดาษสีขาว ฉันกำลังจะจ่ายเงินเธอ คุณจูริไม่ต้องหรอกค่ะ คือฉันไม่คิดเงินกาแฟแก้วที่คุณดื่มนะคะ แต่ถ้าคุณอยากจะตอบแทนฉัน ขอแค่ฉันขอเบอร์โทรศัพท์คุณแทนได้ไหมคะ ขอเบอร์คุณนะคะ รอยยิ้มขี้เล่นปรากฏขึ้นที่ใบหน้าของเธอ เธออดทนรอคำตอบจากฉัน ฉันจิบกาแฟเพื่อสงบสติอารมณ์ แต่ฉันก็รู้ว่า ดวงตาของฉันกำลังดูลุกลี้ลุกลนมาก และฉันก็ตื่นเต้น ฉันไม่นึกว่าเธอจะขอเบอร์ฉัน ฉันตกใจนิดนึง คุณโรมิเอียงศีรษะของเธอ แล้วก็ทำตาออดอ้อนฉันเหมือนกับลูกสุนัขเลยอ่ะ หรือว่าคุณจะไม่ให้เบอร์ฉัน คุณจะปฏิเสธเหรอคะ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรนะคะ ฉันจะปฏิเสธสายตาอ้อนวอนอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะ แน่นอนฉันจะให้เบอร์เธอแน่ แต่ทำไมเธอถึงต้องการเบอร์จากฉันล่ะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ให้เบอร์ฉันจริงๆ ถ้าเกิดคุณจูริให้ไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นฉันขอเป็น one night stand แทนได้ไหมคะ ค่าตอบแทนจากคุณเนี่ย เอ๊ะ อะไรนะคะ ฉันกำลังจะสำลักเครื่องดื่มเพราะคำถามแปลกๆของเธอและฉันก็สำลักมันออกมาจริงๆ แม้ว่าฉันรู้ว่าเธอล้อเล่นเป็นเรื่องตลกก็ตาม นี่คุณโรมิคุณพูดอะไรล่ะคะ one night stand อะไรนะ นี่คุณอย่าล้อกันเล่นสิได้โปรดเถอะ ฉันตกใจหมดเลยอะตอนนั้นคุณโรมิหัวเราะแล้วเธอก็ยื่นทิชชู่ให้กับฉันเช็ดเครื่องดื่มที่หกออกมา ขณะที่เธอหัวเราะไม่หยุดเลยอะฉันหยิบกระดาษทิชชู่มาเช็ดปาก แล้วก็พยายามสงบสติอารมณ์อีกครั้งหนึ่ง นี่ฉันควรจะสร้างความประทับใจไม่ใช่สิ่งน่าอายต่อหน้าใครบางคนนี่นา ฉันล้อเล่นนะคะ ฉันล้อเล่นจริงๆนะ โอเค เว้นแต่ว่าคุณจะโอเคกับเรื่องนั้น นี่คุณ ฉันล้อเล่นนะคะ ฉันล้อเล่นจริงๆ แต่ว่าฉันไม่ได้ล้อเล่นเรื่องเบอร์ของคุณนะคะ ที่ฉันขอนะคะ ตอนนั้นฉันเห็นว่าเธอจับมือที่ซอกคอของเธอ แล้วก็มองไปที่เคาน์เตอร์ด้วย ทำไมคุณต้องขอเบอร์ฉันด้วยล่ะคะ หรือว่าคุณขอเบอร์คนอื่นเป็นงานอดิเรกเหรอ พวกลูกค้าอะไรแบบนั้นนะคะ ฉันเห็นว่าเธอดูเขินอายแล้วก็ไม่กล้าสบตา แต่ฉันก็เป็นอย่างนั้นเช่นกันน่ะ ฉันคิดว่าการมีเบอร์โทรศัพท์กันไว้เราน่าจะติดต่อกันได้ง่ายขึ้น เพราะคุณก็ทำงานตรงข้ามร้านกาแฟของฉันด้วยเหมือนกันนะคะ เราทำงานใกล้กัน บางทีอาจจะไปกินเลี้ยงสังสรรค์อะไรกันช่วงหลังเลิกงานไงคะ จะได้มีเบอร์กันไว้อะ แต่ก็แล้วแต่นะคะ ยังไงฉันก็ เดาว่าฉันสามารถจะเดินไปหาคุณได้ เพราะเราอยู่ใกล้กันแค่นี้ ถ้าคุณจะไม่ให้เบอร์ก็ไม่ว่าอะไรอะค่ะ ฉันรู้สึกผ่อนคลายเล็กน้อยหลังจากที่ ได้ยินน้ำเสียงที่ขี้อายของเธอ แล้วก็เธอพูดอย่างสดชื่นและตรงไปตรงมาในที่สุด เธอก็สบตากับฉัน และรอคำตอบอย่างประหม่า นี่ฉันจะปฏิเสธใบหน้าอย่างนั้นได้ยังไง ใบหน้าที่ดูมีเสน่ห์ของเธอ ฉันเอื้อมมือไปหากระดาษ จากเธอแล้วก็หยิบปากกาในกระเป๋าของตัวเอง และฉันก็เขียนเบอร์โทรศัพท์ให้เธอไปอย่างรวดเร็ว ฉันเงยหน้าขึ้นแล้วก็เห็นหน้าคุณโรมิที่ดูเหมือนเด็ก แล้ว ฉันก็แทบจะตาบอดเพราะรอยยิ้มอันสดใสของเธอเลยอะ คือฉันไม่มีอะไรจะขอบคุณคุณจริงๆที่จะตอบแทนให้ได้ เทียบกับสิ่งที่คุณช่วยฉันเอาไว้ในวันนั้นน่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นเลยค่ะ และทันใดนั้นเองฉันก็ได้ยินเสียงสั่นที่โทรศัพท์ของฉันบอสกำลังส่งข้อความเตือนให้ฉันกลับไปที่ร้านได้แล้ว ร่างกายของฉันหันไปทางด้านข้างโดยอัตโนมัติ ไม่ให้เป็นพิรุธเท่าไหร่ และฉันก็รับโทรศัพท์บอสและบอกว่าเดี๋ยวฉันจะกลับไปพอได้ยินเสียงตะคอกจากบอสเรียกชื่อฉันมา ฉันก็รีบวางสายแล้วก็ดื่มลาเต้ให้หมด แต่คุณโรมิก็กำลังมาทำความสะอาดตรงเคาน์เตอร์ใกล้ๆกับที่ฉันคุยโทรศัพท์ด้วย คุณโรมิคะเดี๋ยวฉันต้องกลับแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณกาแฟที่น่าทึ่งแบบนี้นะคะ ขอบคุณจริงๆ ฉันโบกมือลาเธอแล้วก็ กำลังจะลุกออกไปอ่ะ ขอบคุณนะคะ หวังว่าคุณจะชอบกาแฟของร้านเราค่ะ คุณโรมิบอกฉัน ที่ฉันออกมาจากร้านกาแฟนั้น ฉันก็เดินสำรวจละแวกนั้นนิดหน่อย ฉันว่าคุณโรมิคงยังรับลูกค้าของเธอต่อไป ฉันก็เลยรีบกลับมารายงานบอส แต่พอฉันกลับมาถึงบอสก็บ่นว่าฉันไปนานมาก บอสบอกว่า มันแย่มากที่ส่งฉันไปที่ร้านนั้นเพื่อจะสำรวจ ร้านที่เป็นศัตรูของเรา แต่ฉันก็บอกเธอว่าถ้าเธอไม่ส่งฉันไปแล้วเธอจะส่งใคร เธอไม่มีลูกน้องคนอื่นนอกจากฉันน่ะ บอสคะฉันสัญญาว่าคราวหน้าถ้าฉันไปสำรวจร้านนั้นอีก มันจะเร็วกว่านี้ฉันจะใช้เวลาไม่นานนะคะ ขอโทษที่ฉันไปนาน แต่ฉันไม่รู้ตัวว่ามันนานขนาดนั้นน่ะ เธอไปนานมากเกือบครึ่งชั่วโมงเลยนะจูลิ แล้วนี่เธอไม่ได้ซื้อกาแฟกลับมาให้ฉันดูด้วยหรือไง ขอโทษค่ะบอส คือว่าฉันดื่มกาแฟลาเต้ที่ฉันสั่งที่ร้านนั้นไปแล้วนะคะ แล้วเธอได้อะไรมาบ้างเหรอฮะจูริ และนี่ เธอรู้ไหมว่าคนชงกาแฟเป็นยังไงอ่ะ เขาก็เป็นพนักงานคนหนึ่งที่นั่นนะคะ ขอโทษนะคะบอส เธอนี่ที่จริงเลยนะ เอาเถอะ เอาเป็นว่าเธอกลับไปทำงานได้แล้วล่ะจูริ เดี๋ยวคราวหน้าฉันจะส่งเธอไปสำรวจที่ร้านนั้นใหม่ก็แล้วกัน หลังจากนั้นบอสก็กลับไปทำงานของเธอ ฉันต้องตั้งใจมากกว่านี้ที่จะไปเก็บสภาพแวดล้อมที่นั่นในร้านกาแฟฝั่งตรงข้าม แต่ตอนนี้ฉันก็รู้จักกับคุณโรมิแล้ว ในช่วงเวลาที่ฉันอยู่ในร้านนั้นน่ะ ฉันไม่สามารถจะหลอกตัวเองได้อีกต่อไปว่าความจริงสิ่งที่ฉันสนใจมีอย่างเดียวก็คือคุณโรมิ ฉันแทบจะไม่ได้จดจำอะไรมากมายสักเท่าไหร่เลย จากนั้นฉันก็กลับเข้าไปในร้านและเปลี่ยนชุดทำงาน และในวันรุ่งขึ้น ด้วยคำขอของบอสที่สั่งงานฉัน ฉันก็เลยไปที่ร้านกาแฟฝั่งตรงข้ามอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ก็เพื่อจะสั่งกาแฟของคุณโรมิอีกครั้งอ่ะ คราวนี้ฉันจะสั่งกลับไปที่ร้านเพื่อให้บอสได้ลองชิม ฉันก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไร ฉันเดินไปทันที เพราะกลัวว่าบอสจะบ่นฉันอีก ฉันต้องประหยัดเวลามากขึ้น ฉันว่าจะรีบมารีบกลับ ฉันไปถึงก็เห็นว่าคุณโรมิยิ้มให้ฉันอยู่ เธอกำลังชงกาแฟอยู่ที่นั่น และโบกมือทักทายฉันด้วยรอยยิ้มเล็กๆ ฉันเปิดประตูเข้าไปในสถานที่คุ้นเคยที่ฉันมาเมื่อวันก่อน จากนั้นประตูก็ปิดเอง แล้วคุณโรมิก็เข้ามาทักทายฉันอยู่ที่เคาน์เตอร์ประจำของเธอ ว่าไงคะ วันนี้คุณจะสั่งลาเต้อีกหรือเปล่าคะ คุณจูริ คุณโรมิคว้าถ้วยเพื่อเตรียมสำหรับรับคำสั่งซื้อของฉัน แต่ฉันก็ส่ายหัวแล้วก็ตอบเธอ ไม่ค่ะ วันนี้ฉันขอเป็นคาปูชิโน่แล้วกันนะคะ สักแก้วหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวฉันต้องรีบไปแล้วค่ะ จากนั้นคุณโรมิก็วางถ้วยที่เธอหยิบขึ้นมา แล้วก็ทำหน้าตกใจ คุณจะรีบไปไหนยังไงหรือเปล่าคะ ใช่ค่ะ ฉันจะรีบไปรีบกลับอะค่ะ คือ เดี๋ยวฉันต้องกลับไปทำงานแล้ว เพราะว่าบอสรออยู่ที่ร้าน ฉันนึกว่าคุณจะพักเป็นช่วงเวลาสั้นๆซะอีกอะนึกว่าคุณจะอยู่ที่นี่นานกว่านี้ซะหน่อย แล้ว นี่คุณแอบมาร้านฉันเหรอคะ จะไม่เป็นไรแน่เหรอ ถ้าคุณจะถือกาแฟร้านฉันไปที่ร้านคุณเนี่ย เจ้านายคุณจะไม่ว่าอะไรเหรอคะ ถ้ากลับไปเร็วแบบนั้นน่ะ เออ อืม ก็คือความจริงแล้ว มันคงไม่เป็นไรหรอกค่ะ เพราะว่าบางทีฉันก็เคยซื้อกาแฟร้านอื่นกลับไปบ้างเป็นครั้งคราวนะคะ บอสก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะว่าบางทีคนเราก็ต้องลองกินกาแฟร้านอื่นๆบ้างเพื่อที่จะสำรวจรสชาติแปลกใหม่ อะไรแบบนั้นนะคะ เอ๊นี่อย่าบอกนะว่าคุณเนี่ยมาร้านฉันแบบเนี้ยเพราะว่าคุณอยากจะขโมยสูตรลับในการชงกาแฟของร้านฉันเหรอคะ ฉันอึกอักมาก เธอจับฉันได้แล้วเหรอ ได้โปรดเถอะคุณอย่าทำหน้าว่าเป็นเรื่องจริงแบบนั้นที่คุณคิดจะมาขโมยสูตรลับของร้านฉันจริงๆอ่ะใช่หรือเปล่าล่ะคะคุณจูริ แต่ถ้าเป็นคุณแล้วก็ฉันไม่ห่วงหรอกนะ ฉันจะให้สูตรลับกับคุณก็ได้ ฉันยินดี คุณโรมิยิ้มแล้วก็ขยิบตาให้ฉัน ฉันมองไปทางอื่นโดยอัตโนมัติเลย ด้วยท่าทางเขินอาย ที่เธอขยิบตาแบบนั้นน่ะ เธอดูทำตัวเจ้าชู้แบบนี้บ่อยๆหรือเปล่า ถ้าเธอยังทำอีกฉันอาจจะตกหลุมรักเธอเข้าในไม่ช้าก็ได้ คนในร้านที่มองจ้องเรา เหมือนพวกเขาจะสนใจฉันอยู่ บางทีฉันคงจะทำตัวอะไรมากไม่ได้ ในร้านนี้ที่ดูเหมือนลูกค้าหลายคนก็จะสนใจคุณโรมิอยู่ด้วยเหมือนกันน่ะ นี่ค่ะคาปูชิโน่ของคุณ ฉันชงให้แล้วนะคะ ทั้งหมด 700 เยนค่ะ ฉันหยิบเงินในกระเป๋าออกมาแล้วก็จ่ายค่ากาแฟโดยวางไว้ที่ถาดของคุณโรมิ ขอบคุณนะคะที่มาอุดหนุนร้านเราในวันนี้ ค่ะ เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะ หวังว่าแบบนั้นน่ะขณะที่ฉันกำลังจะหันหลังกลับออกไปจากที่ร้านอย่างรวดเร็ว ฉันก็ได้ยินเสียงเรียกของคุณโรมิดังมาจากข้างหลังทำให้หัวใจของฉันเต้นรัว เดี๋ยวก่อนค่ะ คุณจูริคะ คืนนี้คุณว่างไหมหลังเลิกงานนะคะ ดวงตาของฉันกระพริบด้วยความสับสนและตกใจ นี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันคาดว่าจะได้ยินจากเธอ ฉันรู้สึกเหมือนมีดวงตานับล้านจ้องมองฉันจากทางด้านหลัง แล้วก็ทางรอบๆร้านด้วย ทุกคนกำลังได้ยินสิ่งที่คุณโรมิพูด เออเย็นนี้เหรอคะ คือฉันก็ว่างนะคะ คุณมีอะไรหรือเปล่าเหรอคะ คุณโรมิสอดมือเข้าไปในกระเป๋าผ้ากันเปื้อนแล้วมองมาที่ฉันอย่างประหม่าอ๋อเหรอคะ อันที่จริงไม่มีอะไรหรอกค่ะ ฉันเอียงศีรษะอย่างสงสัยนิดหน่อย ฉันพยายามไม่คิดมากกับพฤติกรรมกระทันหันของเธอแบบนั้นน่ะถ้าอย่างนั้นก็เอาไว้เจอกันนะคะ คุณโรมิฉันไปก่อนนะค่ะ เอาไว้เจอกันนะคะ จากนั้นฉันก็เดินออกจากร้านด้วยความคิดที่วนเวียนอยู่ในหัวสงสัยว่าเธอจะพูดอะไรกับฉันเหรอก่อนออกมา มันทำให้ฉันหงุดหงิดกับสิ่งที่ฉันไม่รู้ อย่างไรก็ตาม ฉันมุ่งความสนใจไปที่งานแล้วก็รีบกลับไปรายงานให้บอสฟังดีกว่า